ว่าให้ลงบ่าย 2ว่าสั่นแต่ว่าทางทีมงานเฮาเถียงเล่นนะคะ <laughs> ค่ะม่วนนะคะม่วนแม่ครูขอขอบบุญขอบคุณ ค่ะ อันบัดนี้ คุณแม่ว่าก่อนสิลงเวทีขาดบ่ได้คือวอนปู่ขอหวยค่ะแฟนเพลงฟันพันธุ์แท้วอนปู่ขอหวยของดีเมืองอุดรเนาะแม่นะ กับเป็นลำลอง
ครับผม เป็นผลงานเพลงของแม่ครูนะครับผม
ค่ะ
ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแยงสาธุสาธุเด้อ งัวสิมาให้ปู่บอกแกงแกงอ้อยแจงแจงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สุขสันต์ลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไว้บรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไต่ลุ่มฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิลำถวายให้ถูกหวยเข้านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายต่อลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกของมวยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกของมวยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายต่อลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกของมวยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกของมวยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
ค่ะวอนปู่ขอหวยนะคะค่ะเป็นผลงานก่อนล่ำของแม่ครู่แต่งขึ้นมา พร้อมกับ ค่ะของดีเมืองอุดรอีกผลงานก่อนล่ำหนึ่ง
ของดีเมืองอุดรดังกำลังดังนะครับช่วงนี้
ขอวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปู่ย่าตายายเทพไทยเทพาสักการะบูชากราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ได้นำพาลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างนะคะ ผ่านไปนะคะ
วันที่16ที่พ่อนี่แม่ครู่มีแนวดีวะ
วันที่ 16กับ19นั่นแหละ
ที่ไป นั่น
องค์หลวงประจำศาสตร์เมืองลือเรื่องแหล่งธรรมะ
สาธุเด้อพี่น้องสาธุเด้อ
อารยธรรม5,000 ปี ธานีพาพีคิ ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง แรงศรัทธาศรีสุโธ ประ บุญมาคำชู
คอยอายคืนมาสิออกพรรษาแล้วนะคนดี ไปไสคือมิตรจีลี อุดรธานีเคยมีความหมาย กลับมาบ้านเฮา มาเบิ่งดอกจานบานอยู่หม่องเก่า ประเพณีอีสานบ่เศร้า กลับมาบ้านเฮา พาเที่ยวอุดร อุดรธานีบุญประจำปีวัฒนธรรมไทย พวกลูกหลานได้มากราบไหว้ได้รำถวายปู่ย่าคำเมือง กรมหลวงประจักษ์เลื่องลือนักบวงสรวงทุกปี เมืองอุดรของเรานี้ งานประจำปีคือทุ่งศรีเมือง โฮมข้าวผาแลงแดนอีสานที่เมืองอุดร มาแล้วเป็นตาอ่อนซ้อนของดีมากมายอยากให้อายมาดู แดนผ้ามีขีดงานเทศกาลโฮมลมหาดู จะพาไปกราบองค์ปู่ที่คำชะโนดของดีอุดร ไปกราบขอพรปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ขอวอนไหว้องค์ปู่ตา ให้รักษาลูกหลานบ้านเฮา กลับมาเถอะเจ้ามาเบิ่งดอกจานบานอยู่บ้านเฮา เมืองอุดรบ่เคยเศร้า ข้อยสิพาเจ้าชมดอกบัวแดง ของเก่าบ้านเชียงที่คนลือเรื่องที่เมืองอุดร อ้ายเอ๋ยเป็นตาอ่อนซ้อนของเก่าโบราณเครื่องปั้นดินเผา เป็นมรดกที่บ้านเชียงมีไหเก่าๆ ประเพณีอีสานบ้านเฮาอนุรักษ์ของเก่าอยู่ที่บ้านเชียง งานบุญบั้งไฟอ้ายจำได้ไหมบั้งไฟบ้านเฮา บั้งไฟล้านบ้านธาตุบ้านเฮา ไปแห่กับเขานั้นพากันม่วน แห่บุญบั้งไฟไหลไปนั้นเป็นขบวน อุดรธานีพากันม่วน ซึ่งบุญบั้งไฟงานประจำ โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ มาละเด้อละลูกเคยมาแล้ว เสียงแก้วแก้วแม่นเสียงผู้ใด บังไฟใหญ่ถวยพายาแทน บังไฟแสนขอฝนขอฟ้า ให้ตกลงมาตามฤดูกาล ให้ลูกหลานนั้นพากันม่วนซื่น แฟนผู้อื่นบ่แม่นแฟนของเฮา เบิ่งแฟนเขาคือไม่ใหญ่อาจลา ปาดโทปาดแม่นแฟนผู้ใด คือนักไอฮักไอผาแดง หากแห้งๆกับบ่ได้อยู่สอง กะหอกร้อนตามนางไอคำ คือเป็นกรรมกันมาชาติก่อน ได้ห้ำพรฮักน้องนางไอ เป็นจังใดกะสินำไปเบิง ขาดบ่ถึงบ่ได้น้องเป็นแฟน พาญาแทนบ่ได้ให้เฮาห่วม นางไอคำฮักไอผาแดง เจ็บแห้งๆกะแม่นกะหอกดอน งานประจำปีอุดรธานีอยู่ที่กรมหลวง ทุกปีมีงานบวงสรวงอยู่ที่กรมหลวงอุดรธานี ถ้าไม่มีขีดแดนเนรมิตผู้คนทั้งปวง เชิญมากราบกรมหลวง มารำบวงสรวงที่เมืองอุดร
ค่ะขอบคุณขอบคุณ
จงภูมิใจเด้อพี่น้องเด้อแม่ครูแต่งเพลงนี้เพื่อเมืองอุดรเฮา บ้านนี้มักม่วน
ค่ะลอง ไล่ลำลองค่ะไล่แคนลองเบิ่งนะคะเพราะว่ามันบ่แม่นดนตรีสดเนาะค่ะเป็นคอมค่ะเพราะว่ามื้อนี้แม่ครูได้ มาซอยการซอยงานทางปู่คำตาเขาเฮานะคะว่าเต็มที่ปานใดค่ะก็คือมีพิธีหลายอย่างเนาะแม่เนาะค่ะมันก็ คือว่าล่ะอยากมาอยู่ฝากไว้เด้อ
ไอ้นก มื้อนี้จะเป็นนางเอก มื้อนี้จะเป็นนางเอก เอาเจ้าล้ำจนจบแล้วกันนะ เอาไป
ครับปกติกะฮอดบ่าย 2นะครับวันนี้กะเลทมากเกินชั่วโมง ฟังก่อนลำลองของแม่ครูแล้วกะสิแม่น ลูกหลานกะสิได้อำลาพาจากนะครับเนาะ
นมบ่มีเห็นบ่มาแต่อีตุย มีนมสัก
คันคิดฮอดก็จังค่อยไปหาว่าอันไปหาแม่ครูนะครับเด้อ